พร้อมทำหมูสามชั้นอะไรครับ
จะเป็นหมูสามชั้นนะครับเราก็จะมีซอสโกคูชังกับมะเขือเทศครับ
แล้วหมูสามชั้นนี้ตอนแรกตั้งใจให้เป็นยังไง
เป็นสเต็กครับ
แล้วโกชูจังนี้ทำอะไรกับเขาไหมครับ ก็คือเทเสร็จแล้วก็ปิดฝาจบเลย
เสิร์ฟแค่ซอสโคชูจังกับหมูทอด มันจะจืด
ทำให้เห็นว่าหนูยังไม่เข้าใจวัตถุดิบ หมูสามชั้นเป็นเนื้อหมูที่มีมันแทรกอยู่อย่างพอดี แต่นี่กลายเป็นว่าหนูแยกมันออกจากเนื้อ ตัวเนื้อหมูส่วนเนื้อหมูมันจะแข็งมาก มันก็อยู่ส่วนมัน ซึ่งบางคนเขาไม่สามารถกินมันเปล่าๆได้ คราวหลังถ้ามีเวลานะคะ ใช้เวลาให้คุ้มค่า แล้วคิดอะไรใหม่ๆ เข้าไปในจานของเรา
ก็เสียใจที่ไม่ได้ปรุงรส คิดว่าเมนูของพร้อมน่าจะผิดพลาดเยอะที่สุดค่ะ
เพลงเพราะค่ะ
เพลงเพราะอธิบายให้ฟังหน่อยครับอันนี้อะไรอะครับ
ตอนแรกหนูจะทำเป็นเส้นอันยอลตี้แล้วแป้งมันไม่เซ็ตค่ะ หนูก็เลยเอาแป้งไปปั้นๆแล้วก็แบบหยอดลงแทนค่ะ ก็เลยเสิร์ฟแค่ต้มข่ากับไส้ค่ะ
แล้วหมูสามชั้นไปทำอะไรอะครับมันเปลี่ยนสภาพไปหมดเลย
หนูเอาไปปั่นค่ะ
เชิญนะครับ ไป ขาวเลย เห็นความตั้งใจและความมุ่งมั่นของเพลงเพราะนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราจะทำอัญโยลอตตี้แต่พอมันทำไม่ได้ ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ หมูสามชั้นอันนี้เหมือนหมูฉีกปกติที่ค่อนข้างจะแห้งด้วย แต่ตัวที่เป็นแป้งของหนูเนี่ย อันนี้คือ มันดิบครับ จึงไม่สามารถจะชิมได้ เสียใจด้วยครับ
หนูก็เสียดายเฮ้ยไม่น่าเสิร์ฟแป้งไปเลย ถ้าสมมติว่าไม่เสิร์ฟแป้งก็อาจจะดีกว่านี้ ก็ภาวนาอยู่ค่ะว่าเออมันน่าจะมีคนที่ผิดมากกว่าเราค่ะ
เชฟขอแสดงความเสียใจกับพร้อมและเพลงเพราะด้วยนะครับ แม้วันนี้ทั้งสองคนจะต้องออกจาก MasterChef Kitchen และถ้าการทำอาหารเป็นความสุขของเรา อย่าหยุดทำพัฒนาให้ดีที่สุด แต่สัญญากับเชฟได้ไหมครับ ว่าจะไม่หยุดฝัน
สัญญาค่ะ
และเชื่อว่าทั้งคู่จะประสบผลสำเร็จครับ
เพียงแค่อย่าหยุดฝันนะคะ
พร้อมรู้สึกภูมิใจที่ได้มา MasterChef Junior ก็ดีมากเลยครับ ได้ประสบการณ์แล้วก็ได้เพื่อนใหม่ด้วย
ถึงวันนี้หนูจะผิดพลาดนะคะ แต่ว่าหนูก็จะเป็นเพลงเพราะที่พัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ หนูจะไม่หยุดอยู่แค่นี้ค่ะ หนูสัญญาค่ะว่าหนูจะไม่หยุดฝันค่ะ หนูจะทำความฝันของตัวเองต่อไปค่ะ
บ๊ายบาย
โชคดี โชคดีนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Haley Konya, H group.